สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ 25 เดือน 1 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเทนฮากสะกิดแรชฟอร์ดอยู่ผีดีสุดไบรตันตั้งค่าตัวไกเซโด้แล้วก็เรื่องของเอเวอร์ตันประกาศขายพร้อมแล้วไปฟังครับ เทนฮากสะกิดแรชฟอร์ดอยู่ผีดีสุด เอริกเทนฮากกุนซือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันมาคัสแรชฟอร์ดสำคัญต่อทีม และชี้ว่าสโมสรดีสุดสำหรับเจ้าตัวแล้ว แรชฟอร์ดทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 17 ประตูทุกรายการ แต่สัญญาปัจจุบันเหลือเพียง 18 เดือนเท่านั้น ทำให้แรชฟอร์ดถูกได้รับความสนใจจากหลายทีมโดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเจรจาสัญญาใหม่ให้คืบหน้า แต่แรชฟอร์ดต้องการโฟกัสกับฤดูกาลนี้ที่ทีมกำลังทำได้ดีและมีลุ้นแชมป์อยู่ ในส่วนของเทนฮากได้ออกมากล่าวไปว่า ผมคิดว่าเขาเข้าใจดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรของเขา นั่นคืออย่างแรกและอีกอย่างในสภาพแวดล้อมตอนนี้ และในทีมผมคิดว่าเขากำลังเล่นฟุตบอลได้ดีที่สุด เขากำลังพัฒนาขึ้นและมันขึ้นอยู่กับเขา เพราะเขากำลังทำงานที่ดี เขาทุ่มเทพลังงาน 100% และผมคิดว่าเขาสามารถนำคุณภาพมาสู่ทีมนี้ได้ แน่นอนว่าเขาสำคัญต่อเราและหากเราต้องการประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการ เราต้องมีเขาในทีม ไบรตันตั้งค่าตัวไกเซโด้ ไบรตันทีมจากอังกฤษประกาศขายมอยเซส ไกเซโดกองกลางสูงถึง 100 ล้านปอนด์หรือราว 4,042 ล้านบาท โดยทางเชลซีเองต้องการเสริมและเล็งมาที่ไกเซโดแต่อาจต้องคิดหนัก โดยทางเชลซีได้ลองยื่นข้อเสนอไปให้ไบรตันพิจารณาครั้งหนึ่ง แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนซึ่งไม่มีการเปิดเผยว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ 50 ล้านปอนด์หรือราว 2,021 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่าไบรตันปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวแทบจะในทันที และทางไบรตันเองไม่ต้องการปล่อยนักเตะในช่วงกลางฤดูกาลนี้ เพราะด้วยไบรตันเองเสียนักเตะให้ทีมอื่นไปแล้วไม่ว่าจะเป็นมาร์ค กูเรย่าแบ็กซ้ายที่ย้ายไปเชลซี เลอันโด ทอซาที่ย้ายไปอาร์เซนอลเป็นต้น ไกเซโดที่ยังเหลือสัญญาอยู่กับไบรตันอีก 2 ปีครึ่ง ไบรตันคว้าตัวไกเซโดมาจากเอ็นเดเปเดเต้เดวาเลทีมในเอกวาดอร์เมื่อเดือนมกราคมปี 2021 ที่ราคาเพียง 5 ล้านปอนด์หรือราว 202 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งถ้าหากให้เชลซีซื้อที่ 100 ล้านปอนด์ถือว่าราคาสูงเกินจริงไปแล้ว เอเวอร์ตันประกาศขาย เอเวอร์ตันทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดมีรายงานข่าวว่า ฟาฮัด โมชิรีเจ้าของทีมประกาศขายสโมสรหลังเพิ่งปลดแฟรงค์ ลัมพาร์ด ตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่ระดับรองบ๊วยของพรีเมียร์ลีก มีโอกาสตกไปเล่นแชมเปี้ยนชิพมากที่สุด โดยล่าสุดสื่อจากเดอะการ์เดียนได้รายงานข่าวว่าโมชิรีเจ้าของทีมประกาศขายสโมสร 500 ล้านปอนด์ ราว 25,000 ล้านบาท แต่การประกาศขายของทีมนั้นเป็นการแบ่งขายบางส่วน หาผู้ร่วมทุนที่มีคุณภาพเข้ามาสู่ทีมต่างหาก ที่กำลังมีแผนงานก่อสร้างสนามแห่งใหม่ของทีมที่กำลังก่อสร้างอยู่ในย่านเฟอร์รารี่มอร์ด็อก โดยทางฟาฮัดโมชิรีได้กล่าวเสริมไว้ว่า ผมขอย้ำอีกครั้งว่านี่ไม่ใช่การขายสโมสร แต่เป็นการหาผู้เชี่ยวชาญในแง่ของผู้สนับสนุนระดับโลก และพัฒนาเรื่องการตลาด ซึ่งผู้ร่วมทุนด้านกีฬาหลายคนมีความรู้เรื่องนี้ และผมต้องการที่สร้างสิ่งนี้ให้กับเอเวอร์ตัน ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ